สวัสดีครับ คลิปนี้กับผม Ferostear Channel นะครับ จุเบจุเบซึ่งคลิปนี้ก็เป็นอยู่ในซีรีส์เอาตัวผมมาลงดันเหมือนเดิมนะ ว่าทำเวลาได้เท่าไหร่ โดย ตัวละครของผมจะมีความพิเศษ การจบจกเอสจากตัวละครตัวอื่นตรงที่ผมไม่จำเป็นต้องมีฉายา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ผมมีแค่ E บวกเจ็ด ลง D บวกหก ที่หากินแล้วก็ ใส่กองกอยลงนะครับ ก็ status ก็มีสเปรย์พันหนึ่ง เอส พี หมื่นหนึ่ง critical ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ cri damage ร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยเพื่อนๆทุกคนนะ ถ้าเกิดตัวละครของเพื่อนๆมี critical ห้าสิบ จุดตั้งแต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จุดหนึ่ง ขึ้นไปนะ ทุกๆฮิตที่สามนะ ของเพื่อนๆจะติด critical ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มาลงดันฮิตแรกคีใช่ไหมครับ ฮิตสองไม่คีนะ ฮิตสามจะคีแน่นอน ถ้าเกิดมี critical ตั้งแต่ ห้าสิบจุดหนึ่ง ขึ้นไป ก็ประมาณนี้ครับ เป็นการคิดอัตรา critical แบบโกงๆ เพราะว่าเราลงแต่ดันเราไม่ไปไล่ตีคนนั่นเอง ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าตัวผมจะลงเก้าอี้นะครับ ได้ในเวลาเท่าไหร่นะ แล้วดันต่อไปก็จะเป็น subway นะ ไป โดยผมจะไม่กดขวด เอส พี เลยในการลงดันธรรมดา ยกเว้นโจ๊กเกอร์ มอนค่อนข้างรวมกันอยู่นะครับเนี่ย ผมไม่ได้ลง เก้าอี้เลย เพราะว่าผมไม่ได้ทำฉายานะครับ ผมก็จะไม่ค่อยคุ้นชินกับตัวไอ้นี่เท่าไหร่ หนึ่ง สอง อุ๊ย ตัวมันไอ้เนี่ยครับ เสียดาย ตัวมันกระเด็นไปชนกำแพง critical เรา critical hit ที่สามเราเสียฟรีไปเลย อืม อันนี้คือ ผมว่าเราต้อง E อะ แต่อยากจะลงดีสักทีหนึ่งก่อน ไม่ได้อะไม่เป็นไร เฮ้ย ไม่โดนหนึ่งตัว อาจจะเป็นเพราะเราอยู่ด้านล่างนะ อาจจะเป็นเพราะเราอยู่ด้านล่าง เสียดาย เสียดาย แต่ไม่เป็นไร น่ายังเสียเวลาไม่มาก อาจจะเสียไป หนึ่งถึงสอง วินาที ลูเปอร์คิง ลูเปอร์คิง คิงจริงเปล่าครับผม เจอกองกอยนี่เห็นไหม ฮิตที่สามมันจะติดชิ ห้าติดชิ เจาะ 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 แต่สี่ห้าหกเนี่ยไม่แน่ใจแล้วนะ สี่ห้าหกไม่ อันนี้มอนอยู่รวมกันผมก็จะกด E ไปเลยนะครับ เพราะว่าเรามี เอส พี แล้วค่อนข้างเยอะด้วย ก็จะจบง่ายๆ จบไว แต่ใครจะมาฟาร์มดันนี้ล่ะ จริงไหม ถ้าไม่ใช่พวกที่แบบว่ามาเก็บ Double Attack ไฟคิง ไฟคิง อืม เห็นไหมติดชิครั้งที่สามตลอด ถ้าใครไล่ดูตั้งแต่คลิปแรกยันคลิปเนี้ยก็จะเห็นว่าฮิตที่สามมันติดชิ ฮิตที่สามมันติดชิโว้ย อะไรประมาณนี้ นี่ผมก็จะลงดีทีหนึ่ง ถ้าลงลงไม่ได้ผมก็จะอีเลย โอ้พลาดไปตัวหนึ่ง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรายังแก้เกมได้อยู่ อาจจะเป็นเพราะรอบนี้เราได้ตำแหน่งอยู่ข้างล่างด้วยแหละ E มันไม่ค่อยไปตรงกลางเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ เอส พี ผมเต็มแล้วผมเลย E เลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลาจบไวๆ ถึงเราลงดีอีกสองทีก็ตายแล้วเหมือนกันนะ อ๋อ อันนี้เราต้อง E เลยอะผมว่า ถ้ารู้งี้ตาที่แล้วผมไม่น่า E เลยครับ มัน E หนีอะ ไอตัวนี้มันหนี <laughs> โอ้ย โอ้ย เออ เออ เราไม่ค่อยได้ลงนะ เราก็เลยไม่รู้จังหวะ กด E ปุ๊บมันเดินหนีเลย จบข่าว เรา E ฟรีได้สองที เราต้องกะระยะยังไงเราถึงจะ E บอสได้วะ ผมจะลอง ผมไม่เคยเล่นนะ ผมจะลองกด E ไปเลยนะ นับ ผมจะเดินมาอยู่ข้างหน้าตัวละครแล้วก็กด E รอ เฮ้ย โดนด้วย เฮ้ย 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 ได้อยู่ ได้อยู่ เฮ้ย เกือบไวนะ เกือบไว ถ้าผมไม่พลาดนะกี้ เฮ้ย โห มันคิวเก่งจังวะ เออ จบแล้ว จบแล้ว ได้อยู่นะ ผมว่าไวอยู่ ไวกว่าตัวบอสโรดอีกอะ ไวกว่าด่านบอสโรดด้วย เพราะว่ามันค่อนข้างอยู่เป็นกลุ่ม อยู่เป็นกลุ่ม แล้วก็ฆ่าไม่ยาก เออ ถ้าเกิดมันไม่คิว คิวหลบฮิตสุดท้ายนะมันตายไปแล้ว ไวกว่านี้อีก เจ๋งแจ๋ว แต่ว่าโรงแรมดีกว่า เรื่องเงินนะ เรื่องเงิน มา เดี๋ยวเรามาต่อโจ๊กกัน เหมือนเดิมครับ กดขวด เอส พี หนึ่งขวด แล้วเดินไปหลังตัวเด็กของเรา เดินไปหลังกด E เดินไปใต้ตีน กด E เดินไปใต้ตีน กด E ตายไหมไม่ตาย กดยาปั๊มเลย อย่างงก อย่างงก ไอ้เชี่ยเอ้ย ไม่งกก็รอบนี้อด เอส ครับ รอบนี้โจ๊กฉลาดไปหน่อย เสียดายเลยอะ รอบนี้โจ๊กมันคิวหลบ ฮิตสุดท้ายปกติมันมันหลบไม่ค่อยทัน แต่รอบนี้มันกระเด็นไปไกลเลยอะ มันก็เลยแบบอาจจะเป็นเพราะว่าเราเดินไปถึงช้าไปหน่อย นิดเดียว นี่พลาด เจ็บใจ <coughs> โอเค ทุกคนก็รอบนี้เป็นรอบที่พลาดนะ แต่ว่าได้ A ก็ถือว่ายังดีอยู่นะ ยังได้กำไร เราไม่เสีย เราอะไรวะ เรา เราไม่ขาดทุนจากขวดยาที่เรากดอะ เพราะว่ามันได้เงินเพิ่มขึ้นมาประมาณ สี่พัน เซนเนาะ โอเค คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ จุเบจุเบ